สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อังคณานะฮะวันนี้เราได้
ค่ะ
จากที่เราได้มาคราวที่แล้วนะครับ เรื่องของ เครื่องของปุ๋ยใช่ไหม
ค่ะ
ผมแนะนำนิดนึงพี่อังคณาเดี๋ยวแนะนำของวิสาหกิจอะไรครับพี่
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาการเกษตรบ้านมะม่วงหวานค่ะ
ครับคราวนี้เนี่ยปัญหาเรื่องมะม่วงหวานเรื่องของการทำปุ๋ยหมักใช่ไหมครับ
ค่ะ
การทำเอาหัวเชื้อปุ๋ยหมักเพื่อจะไปขยายต่อใช่ไหมคราวนี้เราได้เอาจุลินทรีย์นะครับที่ผ่านจากงานวิจัยมานะครับ
ใช่
แล้วก็มาทำเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องปุ๋ยหมักภายใน 24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ ก็กระบวนการเครื่องก็จะเป็นถังกวนนะครับเราเอาจุลินทรีย์ ชนิดพิเศษนะครับ แล้วก็มาทำการหมัก นะครับ มาทำการหมักโดยผ่านเครื่องก็เรียกว่าเครื่องกวน นะครับ แล้วก็ เครื่องในเครื่องกวนนี้จะปรับสภาพหรือการไล่ความชื้นนะครับ อย่างเหมาะสมเพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใน 24 ชั่วโมง ภายใน 24 ชั่วโมง พี่ก็จะได้ เขาเรียกว่าปุ๋ยหมักจุลินทรีย์เป็นพร้อมใช้นะครับ
พร้อมใช้
แล้วไปเป็นค่าไปใส่หรือไปขยายผลได้เลยนะครับ ก็ ดูจากภาพแล้วโอเคไหมพี่ดูจากแบบ
โอเคค่ะ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวเราได้ดำเนินการต่อเลยนะครับ แล้วก็ได้ทำการทดลองทดสอบเรื่องของจุลินทรีย์เลยนะครับ
ค่ะ
พี่ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ